ญญาจ้างพนักงานสิ้นสุด หน่วยงานราชการไม่ต่อสัญญาจ้างก็ได้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นกรณีศึกษานะครับ ซึ่งสอบถามและสงสัยกันค่อนข้างเยอะว่าพนักงานจ้างของท้องถิ่น เช่นเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเมื่อสิ้นสุดสัญญาจ้าง ถ้าหน่วยงานไม่ต่อสัญญาจ้างได้หรือไม่ เรามาดูแนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดที่ อเก้าสองเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กันนะครับ ในกรณีของคำวินิจฉัยนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลได้ทำสัญญาจ้างพนักงานจ้างทั่วไป ตำแหน่งผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กอนุบาลและประถมวัย มีกำหนดระยะเวลาจ้างหนึ่งปี เมื่อครบกำหนดเวลาจ้างแล้วเนี่ยอบต.ไม่ต่อสัญญาจ้าง พนักงานจ้างจึงนำคดีเนี่ยมาฟ้องเพื่อขอให้อบต.ต่อสัญญาจ้าง และเรียกค่าเสียหาย ซึ่งการจ้างดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่คำสั่งทางปกครอง แต่เป็นการใช้สิทธิ์ตามสัญญาที่มีกำหนดระยะเวลาแน่นอน และอบต.ก็ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้า เมื่อสัญญาสัญญาจ้างเนี่ยได้สิ้นสุดลงกรณีนี้อบต.จะทำสัญญาจ้างต่อไปอีกหรือไม่ หรือเป็นดุลพินิจของอบต.ก็ถือเป็นดุลพินิจของอบต.โดยนายกอบต.จะพิจารณาตามความเหมาะสมแก่การบริหารงานภายในหน่วยงาน ศาลปกครองจึงไม่อาจก้าวล่วงไปใช้อำนาจและไม่อาจออกคำสั่งบังคับ อบต.ว่าจะต้องต่อสัญญาจ้างได้ ประกอบกับสัญญาจ้างนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อจ้างพนักงานจ้างทั่วไปที่ไม่ต้องใช้ความรู้หรือทักษะเฉพาะด้าน การไม่ต่อสัญญาจ้างไม่ทำให้การปฏิบัติงานต้องสะดุดหยุดลง และก็ไม่ทำให้การปฏิบัติภารกิจของอบต.เสียหาย เนื่องจากมีข้าราชการและพนักงานจ้างรายอื่นที่สามารถปฏิบัติงานแทนได้ และถึงแม้ว่าผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างรายพิพาทเนี่ยจะไม่ต่ำกว่าระดับดีก็ตาม ก็ไม่มีผลผูกพันให้องค์การบริหารส่วนตำบลต้องต่อสัญญาจ้างแต่อย่างใด ดังนั้นการไม่ต่อสัญญาจ้างจึงไม่ใช่ดุลพินิจ ที่ไม่ชอบตามกฎหมาย และอบต.ก็ไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้แก่พนักงานจ้าง สำหรับหลักกฎหมายและบรรทัดฐานที่เกี่ยวข้องนะครับ หนึ่ง อำนาจในการตัดสินใจว่าจะต่อสัญญาจ้างพนักงานจ้างหรือไม่ ถือเป็นดุลพินิจของหน่วยงานทางปกครอง ที่จะต้องพิจารณาเหตุผลความจำเป็น และประโยชน์แก่ทางราชการ โดยคำนึงถึงความสมเหตุสมผลและความคุ้มค่ากับเงินงบประมาณ ทั้งนี้เพื่อให้ภารกิจในการจัดทำบริการสาธารณะของหน่วยงานบรรลุวัตถุประสงค์และเกิดประโยชน์แก่ส่วนรวมมากที่สุด สอง การเลิกจ้างตามสัญญาจ้างบุคลากรของหน่วยงานภาครัฐมิได้เป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายที่มีผลเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์ขึ้นระหว่างบุคคลจึงไม่ใช่คำสั่งทางปกครองตามมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และเมื่อสิ้นเมื่อสัญญาจ้างสิ้นสุดลงตามที่กำหนดไว้หน่วยงานมีดุลพินิจที่จะต่อสัญญาจ้างหรือไม่ก็ได้นะครับ โดยพิจารณาถึงเหตุผลความจำเป็นในการจ้างงานต่อไปประกอบกับระเบียบข้อบังคับแนวทางปฏิบัติที่เกี่ยวข้องโดยศาลปกครองไม่อาจก้าวล่วงไปใช้อำนาจนะครับ การที่จะบังคับให้ต่อสัญญาจ้างเนี่ยก็ไม่ใช่อำนาจของศาลปกครองแต่อย่างไรนะครับหากเป็นการเลิกจ้างโดยมิชอบคู่สัญญาจึงจะมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ